อ่ะลบรถซะก่อน เอ็ดน้ำยางเล่านะ เราขับรถอ้อมบ้านเท่านั้นแล้ว ยังแค่มาแล้วเขาไม่เห็นค่อย เออเอารถ
3นะคะที่หนูเห็นมันจากสื่อนะคะ
คือน้องเสียแล้วแล้วมันก็ต้องมาแสดงคือมันจะเริ่มเข้ามาในฟิล์มในกล้องมากขึ้นช่วงระยะเวลาสำคัญคือช่วงน้องหาย11 12คือช่วงนี่แหละพากไปทอดทิ้งทำให้ตายแล้วจัดฉากอำพรางอะไร11 12เนี่ยกลางวันทั้งกลางวันและกลางคืนหลังจากน้องหายไปถึงวันที่12ข้ามไปถึง13เลยแล้วกันเพราะว่าหนูมาเห็นมัน13ตอนที่นักข่าวเริ่มลงไปแล้วด้วย12นี่คือนักข่าวลงไปแล้วแต่ยังไม่เห็นเขาอะนะ แต่ถ้าเขามีหลักฐานคือเขาไม่อยู่ในพื้นที่อะไรก็อ้างได้ก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันไปแต่ไม่ได้ว่าคุณไม่อยู่ในพื้นที่แต่ช่วงน้องหายคุณยังอยู่ในพื้นที่คุณอย่าบิดไปทางอื่นดีกว่าจะน่าสงสัยนะแต่ให้ไปหาใช่หมอทำอะ
ทำลายคนอื่น
ชมพู่ มาหาปลาเด้อ ชมพู่เอ้ย ชมพู่
คาดหวังว่าน้องต้องมีชีวิตอยู่เนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่ต้องหวังค่ะ
ครับ
ถึงแม้จะเหลือน้อยแม่ก็ต้องหวังค่ะ
ครับผม
ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นของเจ๊บุญมาเนาะขออนุญาตนะคะก็คือเป็นเหมือนการตามหาน้องก็ได้ถ่ายภาพไปตลอดการค้นหานะคะแล้วก็มีนี่ค่ะชื่อใครเอ่ยซึ่งตอนนั้นที่หนูไปแคปไว้มันนานแล้วนะคะก็
และที่สำคัญคนร้ายย่อมทิ้งร่องรอยเสมอ
แต่ว่าทำไมมันจะเหมาะเหม็งอะไรขนาดนั้น
ทุกทีมันดับบ่อยไหมแม่
ไม่ค่ะ ส่วนมากจะเป็นถ้าเกิดมีลมฝนพายุอะไรไม้หักทับหรือว่ามีงูเข้าไปช็อตอะไรจะดับค่ะ
แล้ววันนี้แล้ววันที่น้องหายมีฝนตกอะไร
อากาศปกติเหมือนวันนี้เลยค่ะ ตอนที่เราหาอากาศเหมือนวันนี้เลย
ดับไปนานไหมครับแม่
น่าจะสัก30 นาทีค่ะ
เป็นสองคนที่ตรงกับที่แม่คิดในใจไหม
อันนี้คือแม่ไม่ได้ดูข่าวพูดจริงๆคือแม่ไม่ได้ดูข่าวนะแต่ว่าก็มีคนเล่าให้แม่ฟังอย่างเพื่อนที่มาทำกับข้าวนี่ค่ะว่าตีวงแคบลงแล้ว อันนี้
ตรงไหมสองคนที่แม่มีในใจบ้างไหม
แต่มันเป็นคนที่แบบว่าแม่คิดว่าเขาจะคิดอะไรได้ขนาดนี้เหรอ
มันแปลกไหม
มันค้านในใจเราว่า ถ้าเป็นสองคนนี้จริง ๆ เขาจะคิดอะไรได้ขนาดนี้เลยเหรอแม่คิดว่าคนคนนั้นน่าจะรู้จักครอบครัวเรา เขาถึงรู้ว่าเราอยู่ไม่อยู่ไปไหนนานไม่นาน ไม่มีพยานไม่มีหลักฐานอะไรให้ตำรวจตามตั้งแต่ที่แรกมันถึงช้าแม่คิดว่านะอาจจะไม่ซับซ้อนก็ได้ไม่ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเพราะว่าแม่ก็ไปที่สถานีบ่อยมากแล้วก็ทุกคนนี่แทบจะไม่ได้เดินคือวิ่งวิ่งวุ่นกันทั้งสถานีเลยค่ะและอย่างชาวบ้านแม่อยากจะขอบคุณที่มาช่วยตามหาน้องทุกวันที่ทำให้เขาลำบาก แต่คิดว่าทุกคนเต็มใจค่ะ
ไม่อยากให้จับแพะ
ค่ะ ไม่อยากให้จับแพะ แล้วก็คิดว่าตำรวจต้องไม่จับแพะค่ะ
แม่เคยบอกกับผมว่าถ้าจับแพะกับจับไม่ได้อย่างเงี้ยขอให้จับไม่ได้ดีกว่าถ้าจับแพะ
ค่ะขอให้จับไม่ได้ดีกว่า เพราะว่ามันจะไปทำร้ายเขาค่ะ
เพิ่งมาวันแรกด้วยก็เจอเหตุการณ์ เราก็ไม่คาดคิดนะว่ามันจะเกิดภายในวันนั้น ก็เสียใจนะก็รักแกเหมือนลูก ห่างจากบ้านของน้องชมพู่ก็ประมาณ100 เมตรได้ประมาณ
ตอนนั้นทำอะไรอยู่ครับ
ก็กำลังจะ เตรียมไม้ทำบ้านอยู่ต่อเติมบ้าน
ได้ยินเสียงเด็กร้องหรือว่าได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมครับ
ไม่นะเวลาใช้เครื่องมือเสียงมันจะดังมาก ขนาดหมาเห่ายังไม่ได้ยินนะแต่ถ้าไม่ใช่คนสนิทหรือว่า อย่างผมเนี่ยเข้าไปใกล้แกก็จะลองแกไม่ให้ใกล้นะใช่ ใครจะจับแกยาก ให้ เจ้าหน้าที่เจอเบาะแสไวๆจะได้ปิดคดี แต่ก็ไม่อยากให้มีแพะด้วย แต่รับรองท่านบอกว่ารับรองแล้วจะไม่มีแพะ
แล้วเนี่ยนะนายสมบัติบอกว่าวันที่เจอศพเนี่ย เขาคือคนที่ไปพร้อมกับกลุ่มเจ้าหน้าที่หลายๆคนนะแล้วไปเจอศพพร้อมๆกันไม่ใช่ไปเจอคนแรกคนเดียวแล้วขอยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองว่าไม่ได้ทำร้ายน้องชมพู่
ผมขอแก้ข่าวที่ มีสื่อบางช่องนะในคดีน้องชมพู่ได้ออกข่าวว่ามี ลุงคนหนึ่งไปพบศพบนภูเขาแล้วลงมาบอกชาวบ้าน ผมบอกเลยนะว่าไม่ได้เป็นความจริงครับมันเป็นทีมชุดค้นหานะครับที่ไปเจอครับไม่ใช่เจอคนเดียวครับทั้งเจ้าหน้าที่อุทยานด้วยทั้งชาวบ้านด้วย หลายคนนะครับที่ไปเจอด้วยกันก็ไม่ใช่ไปเจอคนเดียวโดยบังเอิญนะครับผมแก้ข่าวให้ผมด้วยตรงนี้ครับ เป็นอย่างนี้มันเสียหายต่อภาพพจน์ของผมครับ
แต่ว่า มันมีปัญหาเรื่อง มันเป็นห่อขึ้นดิน ก็ห่อขึ้นดิน แล้วเขาได้ยิง คนละอย่าง แล้วก็ มันไม่ค่อยตายได้ นะ แล้วก็ น้องติดไป ต้องจากของ
ร้ายใช่ไหมก็ทำเด็กแต่ว่าเด็กเสียแล้วเขาต้องพึ่งอาจารย์นะวันนี้ให้อาจารย์ช่วย จะเห็นจะเห็นร่องรอยอะไรประมาณนั้นประมาณนี้จะเห็นหลักฐาน
เขาทำเองหรือว่าต้องมีอาจารย์
อาจารย์ทำอีกกาดูชิดีอาดูอาชิดีอาดูอาดูอาดูอาชิดีดูดูมนุษย์บนเขาเสื้อน้องชมพู่อยู่บนเขาไม่ดูดูกาดูชิดีอาดูเปิดมาดูอาชิดีกาดูดูกาดูกามีไม่มีปุ๊บไม่ทำเลยไม่เข้าเลยทำไมไม่เข้าเลยไม่เข้าเลย
ที่พระบอกเราค่ะ จุดประสงค์ที่เอาเด็กไปน่ะ แค่ต้องการเลือดของน้อง ไม่ใช่แค่หรอกนะ ต้องการวิญญาณของน้องด้วย เพื่อที่จะเอาไปทำพายกระซิบ เพื่อที่จะเอาเลือดของน้องไปสกัดเป็นน้ำมันตาทิพย์ค่ะ
ต้องทำอะไร
ป้ายตาแล้วก็ให้ส่องให้ดูไฮโลได้ แล้วก็จะได้ลงถูก
พระอาจารย์แกบอกอย่างนี้เลย
ค่ะ มันจะทำเงินให้เขาเยอะ
ก็เลยต้องเอาไป
ค่ะ พวกข้างไสยศาสตร์พวกบ้าแกว่าค่ะพระว่านะ
การช่วยเหลือของญาติพี่น้องก็อย่างเช่น
ตั้งแต่วันเริ่มเลย
ตั้งแต่วันเริ่มเลยญาติพี่น้องเขามีรถเขาก็ช่วยกันวิ่งเต้นเรื่องนั้นเรื่องนี้
เต้นอะไรอ่ะ
ชาวบ้านบอกว่าไปหาหมอทำหมอตรงญาติพี่น้องมีรถเขาก็ไป โดยที่ไม่ต้องขอตังค์คุณสักบาทเลยเขาจะควักของเขาเอง แล้วจะหาว่าเขาไม่ช่วยเลย
เขาบอกว่าอ้าวแล้วเขาก็จ่ายคืนนั่นแค่ค่าน้ำมัน อยากจะบอกว่าแค่ค่าน้ำมันจริงไหมหรือว่าอะไร
คุณคิดได้แค่นั้นเหรือน้ำใจเขาล่ะคุณมีน้ำใจเขาไหม
ตั้งข้อหามาตั้งมาก็ตั้งได้นะ แต่ว่าต้องมีหลักฐานด้วย ต้องรู้ว่าเขาหลักฐานเขามีหลักฐานแต่มาตั้งข้อหา ไม่ใช่โอเคอยู่ว่าเขามีข้อมูลเขามีหลักฐานมาตั้งข้อหา เราก็ต้องอธิบายตรงนั้นนะครับถามว่าตกใจไหมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราตกใจว่าเราโดนข้อหา
มึงด้วย
แต่ต้องอธิบายทีนี้ถ้าตั้งข้อหามา
ลูกของคุณคุณทำอะไรบ้าง ผมนี่ตัวจะเป็นเกลียวเลย ช่วยคุณน่ะ
แต่เขาไม่ได้พูดว่าญาติช่วยเขานะ
เอ้าก็เราไม่ได้เป็นญาติเขาวงศรีชาเนี่ยหลักผมก็ไม่ได้คนก็รู้อยู่แก่ใจ
ก็งง
แต่ละคนนั่นแหละ
ไม่หรอก
รู้ดีคนในครอบครัวรู้ดีทำให้ชาวโลกในประเทศไทยเนี่ยเหมาได้ว่าคนในครอบครัวนี่หมายถึงครอบครัวเราด้วยสาวิตรีก็เจ็บปวดนะคะคำว่าคนในครอบครัวรู้ดีอะนะคำว่าคนในครอบครัวรู้ดีที่คุณพูดถึงอยู่บ่อยๆสาวิตรีก็เจ็บปวดนะคะ คือฉันไม่ใช่อ่ะฉันไม่ใช่ มันค้านอยู่ในใจว่าฉันไม่ใช่ทำให้คนมองว่าบ้านสี่หลังบ้านสามหลังบ้านสามหลัง ในใจเรามันค้านว่าฉันไม่ใช่อ่ะลูกฉันตายฉันเสียใจ
น้องชมพู่เนี่ยถูกตีถูกทุบถูกตีจนตายเพราะว่าพ่อเนี่ยโมโหไปเล่นหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ราคาเกือบหมื่นบาทหลักหมื่นบาทจนมันตายเราก็เลยถามหน่อยก็แล้วกันตกลงจริงหรือเปล่านะพ่อน้องชมพู่
ลูกผมเสียแล้วครับ
ขณะนี้แม่คิดว่าแม่ไม่เหลือใครแล้วนะแล้วอยากจะขอบคุณด้วยขอบคุณค่ะ ในขณะที่แม่ไม่เหลือใคร พวกเขาเป็นใครก็ไม่รู้ที่ยังมาให้กำลังใจแม่อยู่แหละจริงๆแม่ไม่กล้าไปแม้แต่ตลาดนะ แม่ไม่คิดว่าจะมีใครมาที่บ้านเราอีกหลังจากข่าวนี้ออกไปเสียใจค่ะแต่แม่ก็คิดว่าแม่คงไม่เหลือใคร
หลังมาจากใครน้าสองตอนเนี่ยไม่เคยทะเลาะกันเลยทำไมไม่ไปหัดด่ากันเองมั้งคะ และรบกวนแยกแยะดูด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาใครทำคอนเทนต์อะไรกันแน่
พูดถึงคดีก็ไม่ได้
เออ
เราจะมาแสดงความคิดเห็นว่าโอ้นั่นมันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้นั่นคือในส่วนที่เราขอแสดงความคิดเห็น
คุณจะมาปลุกปั่นไปทำไมครอบครัวเราเงียบไปแล้วเงียบไปแล้วคุณจะมาปลุกปั่นมาทำให้ครอบครัวเราวุ่นวายไปถึงไหนขอร้องขอร้องเถอะขอร้องเถอะยายขอร้องอย่าไปทำอีกเลยอย่าไปทำให้ครอบครัวเราวุ่นวายอีกเลย
การที่เขาออกมาพูดว่า จะฟ้องน้าแต่จะฟ้องน้าตายจะฟ้องที่ออกมาไลฟ์สดอย่างนั้นอย่างนี้นี่ แม่คิดว่ามันเป็นการขู่ไหมหรือว่าเป็นการพูดไปเลย
จะขู่หรือไม่ขู่มันก็ไม่ควรพูดไม่ควรพูดถ้าขู่เราก็เสียใจนะ
เพราะว่าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายนะ
คนคนนั้นก็ไม่รู้จักกับเราด้วยจะมาจับเราทำไม ถ้าอยากจับก็ให้แม่สาวิตรีมาเลยมาหาแม่เลยแม่จะพูดให้ฟังว่าจับแม่เรื่องอะไรเรื่องแม่เรื่องเอาเลือดแม่ไปใส่ตัวหรือ
นะคะแล้วก็คลิปตะกี้ก็คือตอนช่วงที่เขาย้ายไปอยู่ทางฝั่งจำเลยไม่รู้ว่าย้ายหรืออะไรนั่นแหละแต่เขาก็อ้างว่าเขาไม่ได้ย้ายนะคะคือก็เอายายออกมาเป็นคอนเทนต์นู่นนี่นั่นไม่หยุดไม่หย่อนเอาตาเอาคนนู้นคนนี้ใช่ไหม เพื่ออะไรก่อนนะคะแล้วทำมาเป็นพิมพ์นู่นง่ายไปไหมหลานผมนะผมไม่โอเคว่าซ่าน
อย่าเอายายมาเป็นเหยื่อคอนเทนต์ตัวเอง ยอดวิวอ่ะ มันสวยงามนักใช่ไหม สาวิตรีพูดตรงนี้เพราะพูดกันหลังไมค์ไม่ได้แล้ว นานแล้วด้วย ยอมรับว่าสาวิตรีก็ไม่ได้พอใจที่เขาออกมาประกาศว่าทำไมไม่ได้ขึ้นเป็นพยานทำไมไม่ได้ขึ้นเป็นพยานนะสาวิตรีจะพูดไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะคะทุกคนนะขออภัยด้วยนะคะ FC นะถ้า FC เขามาฟังก็ฟังด้วยกันแล้วกัน ทำไมไม่ได้ขึ้นเป็นพยาน เพราะคุณเป็นแบบนี้ไงคะก่อนหน้านี้พวกคุณอยู่กับจำเลยแต่คำให้การของคุณ อยู่ในมืออัยการค่ะ คำให้การของคุณอยู่ในมืออัยการแล้วการให้ถ้าคุณไปเบิกความแล้วเป็นปฏิปักษ์กับจำเลยมันไม่ดีหรอกค่ะ มันไม่ดีหรอกมันเป็นการใส่ร้ายมันเป็นเหมือนการใส่ร้าย และอย่างหนึ่งนะคะ คุณไม่ได้อยู่ในพื้นที่ช่วงเวลาวันที่11นะวันที่11คุณออกจากบ้านเวลาเท่าไหร่คุณรู้ดีคุณไม่ได้อยู่พื้นที่คุณรู้ดี สาระสำคัญของคุณเกี่ยวกับคดีนี้คือเหตุการณ์คลิปทุ่มโต๊ะ ที่บ่งบอกได้ว่าจำเลยเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนอารมณ์โกรธเกรี้ยวหุนหันทำอะไรแบบไม่ยั้งคิด นี่คือสาระสำคัญที่คุณเกี่ยวข้อง
อย่างเช่นวันที่น้องหาย แล้วมาหาว่าญาติพี่น้องไม่เคยช่วยอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะ เวลายามคนตกทุกข์ได้ยากเลยต้องดูกันตอนไหนตอนที่ลำบากนี่แหละ คุณหาว่าญาติพี่น้องไม่เคยช่วยอะไรไม่เคยช่วยครอบครัววงศรีชาของคุณนะ
โอ้ยไอ้มั่ว
คุณย้อนไปคิดดูบ้างที่ ว่าญาติพี่น้องเขาช่วยอะไรบ้าง คุณอยู่ตัวคนเดียวหรือเปล่า
ในวันที่คุณตกต่ำ
ในวันที่คุณตกต่ำนะในวันที่คุณตกต่ำนะญาติพี่น้องเขาช่วยอะไรคุณบ้าง อันนี้คุณมาคิดตอนปลายเหตุแล้ว ว่าพี่น้องไม่ได้ช่วยอะไรแล้วคุณทำยังไง คุณทำอะไรกับญาติพี่น้องเขาถึง ออกจากตัวคุณนะ คุณทำอะไรให้พี่น้องบ้าง
นะตัวเอง
นะคะ แม่สายังยืนยันนะ ว่าไม่มี เรื่องราวที่เด็กไปเล่าอะไรให้ยายฟังถึงขั้นศาลต้องลงจำเลยหรอก นะเด็กๆผ่านการเบิกความมาหมดแล้ว อะไรคืออยู่ในสำนวน อะไรคืออยู่ในสำนวน สาวิตรีเป็นโจทก์ร่วมสาวิตรียังไม่เห็นสักบรรทัด นะคุณไม่บอกสาวิตรีหรอคะ ถ้าเด็กสองคนนั้นรู้อะไรที่มันชัดเจนถึงขั้นว่าศาลจะลง ถ้ายายก็รู้ถ้าคุณก็รู้ ทำไมพวกคุณปกปิดสาวิตรีล่ะคะ คุณไม่สงสารน้องชมพู่หรอ แต่เท่าที่สาวิตรีรู้ คือ ด้วยความที่เราผ่านกระบวนการ ในศาลมาอยู่แจมแพมสวัสดีค่ะด้วยความที่สาวิตรี ผ่านตาผ่านหูในชั้นศาลมาเด็กสองคนนั้นเขาไม่รู้อะไร ถ้าพวกคุณรู้อะไรที่มันนอกเหนือกว่านี้ ทำไมคุณไม่บอกสาวิตรีล่ะคะ ทำไมคุณถึงไม่ save น้องชมพู่บ้าง คุณปกปิดเพื่ออะไร ถ้าคุณรู้ทั้งหมดถึงขั้นว่าศาลจะลงเพราะคุณรู้ทั้งหมดเพราะเด็กพูดอะ ทำไมพวกคุณปกปิดสาวิตรีล่ะคะ เสียใจมากๆนะ ถ้ารู้อะไรที่เป็นเหตุให้ถึงขั้นว่าศาลลงแน่นอนศาลลงแน่นอน ทำไมคุณไม่บอกครอบครัววงศรีชาล่ะคะ
นะคะเห็นไหมคะพี่ผีจอมปลวกตาสุบันยาจันทา วันที่14ไหว้กันเข้าไปนะคะ อันนี้ก็ เนี่ยมันก็เนี่ย โอ้ยผู้กำกับนะคะคนนี้นะคะผู้กำกับนะคะคิดว่าไม่มีหลักฐานกูแหกแม่งเลยขออภัยที่พูดไม่เพราะนะคะ มันคือร้านอะไรคะพี่ร้านพวกสุขภัณฑ์อะไรแบบนี้ร้านเกี่ยวกับอะไรคะทำพิธีอะไรแบบนี้ปะ ไม่รู้แหละไปตามหาหลานอะไรอยู่ในนั้นใช่ไหม อ่ะขี่รถไปตรงนี้ ไปตามหาหลานนะคะไม่เคยที่จะอยู่ในพื้นที่ที่จะช่วยหาเลยนะคะทั้งหมดเลยนะคะทั้งสามหลังและทุกคนมีรถถ้าเราพูดง่ายๆคือมันเล่นกันอะครับพี่เข้าใจปะส่งต่อกันอะอ่ะ วันนั้นมีเหตุการณ์วันแรกเลยใครไปไหนบ้างคะอีนั่นไปนครพนมใช่ไหมอีจำเลยที่หนึ่งไปส่งพระที่หนองสูงอีบ้านข้างๆขี่รถไปหาหมอดู ตั้งแต่รู้ว่าหลานหายโหมึงไม่เชื่อหมอดูนะแต่มึงรีบไปหาก่อนใครเลย11 โมงบอกว่าไปสกลนครติดกันหมดเลยอ่ะพี่เข้าใจปะ
ทุ่มหนึ่งกับทุ่มหนึ่งปีเลย ผมก็เอาไก่3 ตัวไปให้ ไก่3 ตัวงัว2 ตัวปลา2 ตัว แล้วก็ ผ้า เลี้ยงผีที่เขาอยากได้ แลกกัน ผ้าเลี้ยงผีที่เขาอยากได้ เจ้าหน้าที่วอแจ้งเลยครับทางหน้าหลวงอะไรให้ดักกันเลยครับผู้ร้ายน่าจะรู้ตัวไหวตัวทัน ทางบ้านกกตูมด้วยนะครับแจ้งไปเลย
ตอนนี้พี่คิดว่ายังไงคะพี่
ที่มันคิดว่าจากสภาพศพนี่น้องเป็นอะไร ต้องมีคนรับพามา มัน มีคนหาย
แต่ที่ ติดตาม
ตั้งแต่น้องหายไปใช่ไหม
เขาจะไปอยู่แถว ตามไร่นะครับ เดินไปนู่นไปนี่มานั่นอะไรประมาณนี้ คิดดูสภาพขาน้องคือตาน้องไม่ปิด ก็
อ้าวแล้วมึงเห็นเหรอว่าน้องเดินไปนู่นมานี่ไปนั่นเพราะขาน้องมีรอยน่ะ มึงคิดไปเองหรือมึงมโนเหมือนกันฮะ
ก็บอกว่าก็คือเสียแล้วก็คือเสียข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็ว่าประมาณว่า เหมือนกับสงสารถ้าปล่อยไว้ก็สงสารก็เลยเอาแบบเสื้อผ้าเอากางเกงบ้างรองเท้าบ้างแบบกระจายกระจายออกมาเหมือนกับว่าถ้าคนมาเจออย่างหนึ่งแล้วอาจจะตามเจอน้องอะไรอย่างเงี้ยเขายังมีใจแบบเมต
อ้าวเนี่ยแล้วมึงก็พูดอย่างกับมึงอยู่ในเหตุการณ์เลยเออมึงอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่าเนี่ย แล้วถ้าแม่เขาจะสงสัยมั่งเพราะว่าเขาไม่เห็นมึงว่า อะไรอะ ว่ามึงเป็นคนร้ายหรือคำพูดจากคำพูดพวกมึงเนี่ยที่มึงพูดเนี่ยมึงไปอ้างหมอทงหมอธรรมแล้วหมอธรรมมันอยู่ในเหตุการณ์หรือไง
ก็เขาบอกเคลียร์แล้วนะ แต่กับลุงไม่เคลียร์ก็ไม่เป็นไรเขาเคลียร์ของคนอื่นเคลียร์ไป ขอให้เคลียร์คนที่ดีๆนะ
ผมคิดว่าครั้งแรกก็อาจจะไม่คิดเอาถึงชีวิตมั้งครับ ที่ได้พาน้องชมพู่ไปอยู่ถึง2 วัน 3 วันขนาดนั้นโดยที่ไม่นำมาส่งเลย อาจจะกลัวความผิดอย่างอื่น
เคยกินตามไปหน่อย กินไปกินมาแล้ว ยายเขาจับได้เหรอ ว่าแต่ความรักกินตามไปหน่อย
ไอ้บอยลุงก็กอดก็หอมตลอด ก็ตอนที่เขาไปอยู่ด้วยก็ เราก็ไม่อยากแสดงความรักให้มันมากอะเนาะกลัวน้องก็จะติดเรามากอะ
ค่ะน้องเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ และน้องก็เป็นลูกของเรา รักมากการแสดงออกอะถึงความ จริงที่เราทำกับ
ถือว่าเหตุผลอะไรที่มันหนักหนา ที่ถึงขั้นที่จะมาสงสัยลุงกับป้าว่า ลุงเนี่ย อาจจะมีส่วนทำให้หลานเสียชีวิตอะไรเงี้ยคิดหนักๆคิดจากใจจริงๆเปิดหัวใจออกมา
ตำรวจที่มาเนี่ยคือมาบ้านเราบ่อยพาเราไปสอบปากคำบ่อยมาค้นบ้านเราคืออะไรก็เล็งมาที่เราในความรู้สึกของเราเรื่องว่า ก็มาถามยายอยู่ว่า มันแปลกอะไรไหมทำไมตำรวจถึงเพ่งถึงพุ่งมาที่เราบ่อยๆ มันเป็นยังไงยายก็บอกยายก็ไม่รู้เหมือนกัน คือเราก็คอยสงสัยอย่างนั้นแหละ สงสัยคนอื่นก็ไม่เห็นไปค้นเหมือนบ้านเราบ้านเราเสื้อผ้าก็เอาไป กระสอบอะไรก็เอาไปเสื้อผ้าที่ใส่ไปตรงพระนั่นบูทเปิดอะไรไปหมดเลยเอาไปหมดแล้วก็มาล้อมไอ้เชือกสีเหลืองนั่นแหละล้อมบ้านเรา คนอื่นที่เขาสงสัยนะไม่เห็นไปล้อมบ้าน ใช่
ตอบ สองใบถุงมือผ้าสองคู่แล้วก็ขนสุนัขบางส่วนครับ คือมาเอาจากบ้านลุงไปนะฮะ เมื่อกี้อะครับก่อนที่จะ มาคุยกับพี่หนุ่มนี่แหละครับ
หลักฐานมาที่บ้านผมเลย
เต็มเลย
ครับเพื่อที่จะมาค้นรถผมจะค้นในบ้านแต่ผมไม่ให้ค้นเพราะไม่มีหมายค้นไม่มีอะไรเลย ผมก็เลยขับรถออกมาหน้าบ้าน ปรากฏว่าทีมข่าวนักข่าวเขาที่อยู่ในพื้นที่ เขาก็มาตั้งกล้อง ทำข่าว ไปปรากฏว่าหลังจากตรวจพิสูจน์หลักฐานในรถผมแล้ว
เขาจะตรวจหาดีเอ็นเอของชมพู่มีในนั้นไหม
ผมคิดว่าน่าจะหา
แต่ว่าไม่พอแค่นี้นะ เราต้องมีวิทยาศาสตร์มาประกอบ นะครับ อยากจะให้พี่น้องประชาชนฟังข้อเท็จจริงเนี่ย ด้วยวิจารณญาณ ผมอยากจะเน้นการฟังข้อเท็จจริง ถ้าฟังแค่เป็นท่อนๆท่านก็จะคิดแบบหนึ่ง แต่ถ้าท่านฟังทั้งเรื่อง ท่านก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง สมมติว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ วันที่10ถึงวันที่30ท่านรู้แค่เท็จจริงวันที่10วันที่15วันที่18วันที่29ถ้าท่านรู้อย่างนี้ท่านจะคิดแบบหนึ่ง แต่ท่านรู้ทุกวันเลยจนถึงวันที่30ท่านก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง หลักฐานแค่ว่าจับกุมเนี่ยเราทำไปแล้ว แต่เราดูถึงการต่อสู้ในชั้นศาล เพราะว่าก็จะต้องมีกระแสอะไรเกิดขึ้นมาอีกเต็มไปหมด นะครับก็ขอให้คนร้ายที่ฟังอยู่นะครับขอให้ท่าน นอนเครียดต่อไป นะครับเพราะเราจะไม่เลิก
ผบ.ตร.เมื่อวานใช่ไหมครับว่า กรณีที่ คนที่ทำผิดคงนอนไม่หลับใช่ไหมครับผมก็เชื่ออย่างนั้นครับว่าถ้าคนที่ทำผิดถ้าเขารู้ตัวนะครับถ้าเขารู้ตัวว่าเจ้าหน้าที่รู้แล้วว่าเป็นใครผมก็เชื่อว่าหนึ่งในนั้น สิ่งที่มันเปลี่ยนก็คือการนอนไม่หลับน่าจะเกิดขึ้นกับบุคคลนั้นครับ
รู้สึกตื่นเต้นไหมคะ
หาหลักฐานมาตลอดนะครับซึ่งผมเองก็อยากจะเห็นนะครับคนร้ายตัวจริงที่ทำกับหลานผมนะครับทำกับน้องชมพู่ซึ่งถ้าผบ.ตร.ท่านพูดแบบนี้ผมดีใจมากๆที่ท่านสามารถสาวไปถึงคนร้ายคนนั้นได้
คุณปกปิดเพื่ออะไร ถ้าคุณรู้ทั้งหมดถึงขั้นว่าศาลจะลงเพราะคุณรู้ทั้งหมดเพราะเด็กพูดอะ ทำไมพวกคุณปกปิดสาวิตรีล่ะคะ เสียใจมากๆนะ ถ้ารู้อะไรที่เป็นเหตุให้ถึงขั้นว่าศาลลงแน่นอนศาลลงแน่นอน ทำไมคุณไม่บอกครอบครัววงศรีชาล่ะคะ นะ แต่เท่าที่สาวิตรีรู้คือ เด็กสองคนนั้นเขาไม่รู้อะไรเลยแม้ว่าเขาจะเป็นลูกจำเลยแม่สาไม่เคยปรักปรำไม่เคยใส่ร้ายเด็กสองคนนั้นเลย นะแล้วการอ้างว่ามันอยู่ในสำนวนมันอยู่ในสำนวนแม้แต่ตัวสาวิตรีเองที่เป็นถึงโจทก์ร่วม ก็ยังไม่ได้อ่านสำนวนเลยค่ะ สาวิตรีที่เป็นโจทก์ร่วมยังไม่ได้อ่านสำนวนเลยรู้แค่บางประเด็นที่อันไหนที่เราสงสัยปุ๊บเราจะถามทนายหรือไม่ก็ถามอัยการว่าประเด็นนี้มันความจริงมันเป็นยังไงคะ เราน่าจะพลาดไหมคุณรู้ได้ยังไงคุณรู้ได้ยังไงแล้วขอเตือนนะ